ตั้งแต่มีข่าวว่าสเปอร์จะมาไทย เราก็แบบตัดสินใจกันมาตลอดเลยนะว่าจะจองตั๋วดีไหมป๊าป๊าผู้มาก่อนการก็คือบอกว่าอย่าเลยเดี๋ยวฝนตกหนักแน่ๆ แต่พอถึงวันนั้นจริงๆอ่ะทุกคนมันก็อยากไปดูมากๆ หลังจากรับลูกที่โรงเรียนเสร็จ เราเลยตัดสินใจไปเป็นทีมสนามบินกันค่ะ
เรื่องของเรื่องนะคะ เรากำลังจะไปสนามบินดอนเมืองเพื่อไปรับสเปอร์ ซึ่งจะเจอไหมก็ไม่รู้ ไปยังไงก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็ออกมาจากบ้านเลย
ครั้งแรกของหนูไม่ไม่ใช่นักร้องแต่เป็นนักบอลเฉยเลย
ใช่ คืออยู่ดีๆก็ออกจากบ้านกันเลยจ้ะ ไม่ได้วางแผนอะไร แล้วก็จะนั่งรถไฟฟ้าไปนะคะ คือทีมสเปอร์จะมาถึงที่เนี่ย ตอนสามทุ่ม
ดูเลย
ตอนนี้ถึงไหนไม่รู้เดี๋ยวขอซื้อตั๋วก่อน ไปยังไงยังไม่รู้เลย ตอนนี้คือหนึ่งทุ่มสามสิบสามนาทีนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่า ก็นั่งตรงสถานี เอ็ม อาร์ ที ไฟฉายไปลงที่บางซื่อก่อนอันดับแรก ด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทาง และตอนนี้ก็มาอยู่ที่สถานีบางซื่อแล้วนะคะ งงมาก งงไปหมด อยู่ดีๆก็ออกจากบ้านแล้วก็มาที่นี่ feel ก็คือเหมือนแบบว่า แบบเอ้าไปไหมไปไหม แล้วก็กลับจากโรงเรียนอาบนงอาบน้ำใส่ชุดนอนเรียบร้อยแล้วก็คือเปลี่ยนชุดมาเลยนะคะและเมื่อกี้นี้อัปเดต
แฮร์รี่เคน
อัปเดตแล้วนะคะ ว่าไม่ได้มาสามทุ่มละ เครื่อง delay จ้ะ
สี่ทุ่ม
ก็คือสี่ทุ่มครึ่งไปเลย
ดูดูยิ้ม
นี่ป๊าป๊านะคะเขาจะ complete ติ่งว่าวันนี้ อันนี้คือเป็นโมอาเนี่ย ตอนทีเล็กมาก็ไม่ได้รับ
ไม่ได้ไปคอนด้วยนกบัตร
อ่า ส่วนไอฉัน
อากาเซ่
เป็นนางเทียเซ่มา แล้วมาบ่อยมาก มาถี่มาก ก็เซเว่นมาถี่มากสลับกันมา เคยไปรับไหม ไม่เคย
ก็เซเว่นจะเป็นคนไทยอยู่แล้ว
แต่นี่คือข้ามช็อตไปเลยจ้า มารับนักบอลงงมาก
มีกระทั่งอะไรเนี่ยนัตตี้ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไฟเก่าเขามาทำไมอ่ะ
คือตรงเนี้ยเขาเอาไว้นั่งรถไฟไปต่างจังหวัดได้ด้วยนู่นอ่ะ มันก็จะมีหัวรถจักรเก่าๆ หัวรถจักรธรรมดาก็มี แล้วก็รถไฟฟ้าก็มี ตรงนี้ค่อนข้างจะร้อนนะ feel ก็คือแบบว่าเราสามารถนั่งรถไฟฟ้าไปสนามบินดอนเมืองเองได้แล้ว
ไปเอง
เออ คือ feel แบบอืมรีวิวนั่งรถไฟฟ้าไปสนามบินหรือเปล่า ก็คือพอเรามาถึงสถานีบางซื่อใช่ไหมคะ เราก็ออกมา แล้วเราก็ไปซื้อตั๋วไปดอนเมือง แล้วก็เป็นชานชาลาที่สามนะคะ ก็จะสามารถไปที่ดอนเมืองได้เลย เดี๋ยวลองดูว่าเราจะลงไหมนะคะ ในที่สุดน้องหมูแดงก็มาแล้วนะคะ เราก็นั่งขบวนนี้ไปเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะท่าอากาศยานดอนเมือง นี่คือรีวิวการนั่งรถไฟฟ้ามาสนามบินดอนเมืองนั่นเองนะคะคือไอรินถ้าเราไม่เจอจริงๆอ่ะ อย่างน้อยคลิปเนี้ยก็คือรีวิวการนั่งรถ เอ็ม อาร์ ที มา <laughs> สนามบินดอนเมืองได้อยู่นะ
แม่แต่หมดกลางคืนให้หน่อยได้ไหม
เออ ปรับโหมดกลางคืนได้ ในที่สุดเราก็ถึงแล้วทุกคน เราก็แบบว่ามี เอฟ ซี แบบเยอะมากอะ เนี่ยแฟนสเปอร์อะคอยอะไรอย่างเงี้ย คือจริงจังมากเธอกล้องเกิ้ง อื้อหือแน่นค่ะ
ตอนนี้นะคะ เริ่มเห็นรถสเปอร์ก็เริ่มตื่นเต้นแล้วนะคะ เราได้ที่แล้วนะคะ เราจะยืนแถวนี้แหละ แล้วคนตรงนี้ก็คือสู้ชีวิตกันมากยืนนะ มีพี่เขาใจดีนะคะ เขาก็เรียกไอเดียไปยืนข้างหน้าแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าน้องยืนนานมากๆ คือเราก็ห่วงเหมือนกันนะ แต่ไอเดียก็หันมาบอกว่าเออไหวๆเขาจะยืนต่อนะคะ และแล้ว moment ที่เรารอคอยนะคะกำลังจะมาถึงแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะคะ เขาก็เริ่มปล่อยแบบ staff อะไรเงี้ยเดินออกมาแล้วนะคะ ป๊า complete ตรงไหนแม่ไม่รู้แต่แม่ complete ตรงนี้ส่งเครื่องบินกับแฮร์รี่เคนเดินมาคู่กันเลยนะคะ มันยังไงล่ะทุกคน slow หน่อยแล้วกัน
เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด
คือเมื่อกี้นะคะ ไอเดียเข้าไปอยู่แบบข้างหน้าเลยเรายืนแบบเกือบชั่วโมงคือเก่งมากเลยอะนึกว่าแบบจะไม่ไหวนะคะ แล้วก็ได้เจอซองฮึงมินไหม เห็นซองฮึงมินไหม ไม่เห็นทำไมอะเห็นใช่ไหมแต่เขาเอาเสื้อบัง หรอแล้วเห็นเฮอริเคนไหม เห็นนะ ก็เนี่ยสุดยอดเลยอะ ทุกคนแบบว่า เต็มที่มากๆเลยตอนนี้ป๊าป๊ากับเจก็คือเป็นตัวแทนหมู่บ้านอยู่นะคะ เราก็ชาร์จไอเดียออกมาก่อนนะคะกลัวแบบเป็นลมอะไรเงี้ยโอ้ยแต่ไอเดียเก่งมาก bye bye ภาพตัดเวอร์นะคะ ตอนนี้คือทุกอย่าง complete อย่างรวดเร็ว ฟ้าแลบตกใจ complete ไหมไอรินเห็นใครบ้าง เห็นซองเฮนมินไหม
จำชื่อไม่ได้ ไม่เห็นไม่เห็นตอนเห็นถ่ายติดเห็นนิชาลิสานเห็น โลเลยนะ โลเมโล
อ๋อแล้วเฮอริเคนเฮอริเคน
แฮร์รี่เคนกับซอนไม่เห็น
แต่ถ่ายติด ส่วนเดย์เป็นลมหาเก้าอี้ มีไหมบนนี้มีเก้าอี้ไหม ก็คือเท่ากับว่าภารกิจของเราก็คือ complete แล้วนะคะ ก็ขอปิดคลิปที่สถานี ดอนเมืองแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปเอ่อรีวิวการมาสนามบินกันแล้วกัน บ๊ายบาย หมดแรงละ ขณะนี้เวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง หมดแรงกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
누가 봐도 사랑일 텐데 종일 함께면 질릴 텐데 나 돌아서도 온통 너인 걸 아무래도 사랑인가 봐. 점점 너와 하고 싶은 일들 생각하면서 하루를 보낸 날이 많아지는데 이건 누가.